โอ้โหดหลายโหดหลายโอ้คุณนะคุณนะ เอาเอาเอาสวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขูสุคนครับ พอกับนากระตุนอีกแล้วนะครับในช่องแสบนัวครัวละทงครับผม มื้อนี้นากระตุนสิพาไปดักหนูครับผม มื้อนี้ก็ได้เหยื่อ บ่รู้มันสิเข้าบ่ครับ แคบหมูครับผม หางบ่วงบ่วงผมก็ใส่ไว้แล้วไปไปชมน้ำกันครับผม แล่นเกือบว่าท่านพี่น้องมาหัน โอ้อีหยังอีกแล้วเนาะพี่น้องบาทนี้ ว่ามาเช็คเบิงบ่วง อีหยังละมาพันบาทนี่กังเว้น โอ้กังเว้นเพิ่นก็แล่นเนาะพี่น้องเนาะ ปัดโธ มุนอุ้ยปุ้ยพี่น้อง ลวดขาดครับ ลวดขาดไปเลยพี่น้อง โอ้เรียบร้อยครับ ลวดขาดเลย พันกกแล้วอุ้มลุ่มอยู่นะ บ่มีตัวเลยครับนี่ มันออกกังเว้นเฉยไหม ป๊าดหนูยังมามึนครับ คุณน่ะกัดจนมุนอุ้ยปุ้ย ขาดครับ บ่มีโตครับสงสัยลวดเส้นน้อยโพด สิเป็นจนฟ้อนบ่ผมว่านี่ ลวดเบอร์สิบห้าครับนี่ ขาดบ่เหลือเลยครับนี่ โอ้ มันออกกังเว้นก็เป็นเนาะครับเนาะ มุนอุ้ยปุ้ยอยู่ครับพุ่นน่ะ โอ้บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวไปไล่ไล่ไล่เช็คอุปกรณ์ไหม โอ้วังเสาร์ผมมายามแล้วแล้วก็ผมมาใส่ไล่ใส่ไม้บางเทียงกะ มุนอุ้ยปุ้ย มาหายแถวมือนี้หนูยังมาคักเถอะ ออกขดกังเว้น คันเกี้ยวแล้วแบบนี้คือรถ เกี้ยวเนี่ย หนูมันมีหมองแลนมันเปลี่ยนนะมันก็ต้องแลนน้ำคันเทน่า มันมันก็สีแดงน้ำคันเทน่านะครับ มองได้หกหกมันก็สิไป โซนพี่ นี่ผมผมก็ใส่ไปแล้วครับนี่ ใส่บางเทียงนี่ละตัวตัวมันหมุนอุ้ยปุยจริงครับ โอ้ ให้ให้ให้ ถ้าแม่นผมใส่ไว้ผมก็สิขอดอันนี้ไว้เนี่ยนี่ ยามมาหาอย่างสิมาหาง่ายนะครับ ขอดกกหญ้าเป็นจุกเป็นจุกไว้นั่นก็อันนึงครับนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็จะอยู่นี้ นี่ครับ ใส่ไว้ มันจึงหาง่าย นี่ครับอุดมสมบูรณ์ครับ เห็นหนห้อยสัตว์ป่าพุ่นนะ ปาดพุ่นนะ โมเมนห้อยเสือบ่พี่น้อง โอ้พุ่นนะ ตามห้อยมันไปบังกันนะ ห้อยเสือแล้วห้อยหมา ตัวนี้ห้อยเพิ่นครับนี่ ห้อยเพิ่นห้อยหนูหนูน้อง ห้อยใหม่ๆเบิ้งซอยเนี่ยพี่น้อง คือห้อยอีเห็นไหม แมวบ่แมน หรือว่าหนูคันแม่นหนูหนูใหญ่เด้อครับนี่บักใหญ่เลยนี่เล็บเล็บซับใหม่ๆนี่พี่น้องกลางเว้นมันก็ยังออกครับพี่น้องว่าหั่นนะ โอ้ยคักขนาด ยามหนูนำกันครับมื้อแลง โอ้น่ะกระตุนก่อน เบิ่งทางก่อนพี่น้อง คุณนะ เดี๋ยวสิ ต้องไปชาร์จหมอแบตไว้ก่อนครับ จังไดจังไดก็ ขออนุญาตไปชาร์จหมอแบตก่อน อู้ ขออนุญาตบูปลาบูดอนนะครับ โอ้ยจืดไรจืดไร ก้าวขาขึ้นไป โอ้ยคุณนะข้องหนูกัด แม่นเบิดเลยครับพี่น้อง โอ้ย ไปไป รักนี่ก็ บ่เขาครับพี่น้อง สั้นหาครับสั้นหา ตัวเขียวอำลำเลย เออ ตัวนี้ก็ย่างอยู่ ย่างอยู่คือเก่าครับ ยังบนทำงาน สั้นเอาครับ โอ้ตัวนี้ ขาเป็นเตย โอ้ต่ำแล้วครับตัวนี้ แต่ว่าบ่ได้ตัว แลนหรือไหม อืมแลนหลุดบ่วงไปละ ออกตัวหัวเว้น บ่วงยาวโพดว่าพี่น้อง มันแลนหรือไหม แลนไปข้องไหน แลนไปแล้วหลุด หลุดซ้ำ โอ้เสียดายดิ หนูตัวใหญ่มันเข้าแต่หูดังมัน เอาอีกแล้วพี่น้อง บ่หมาเลยนี่ รูดอีกเลยไหม นี่มันมันต่ำใส่คือรูดดีแต่พี่น้อง บ่เข้า ดักไหม นะเฮ็ดบ่วงแล้วครับ เดี๋ยว เอาใส่ไหมครับ โอ้หันเสียดายมันหลุด เพีย กัดเข่า เสียปานยัง ผุนข้องเพิ่น โอ้พุ่นนะพุ่นนะเพิ่นแลน หลุดอีกแล้ว แลนอยู่ครับตะวัน อึ๊บ เอาปักไม้แล้วพี่น้องเส้นทางคมนาคมเพิ่น ย้ำมาอีกน้อยนึงครับนี่ เอามองแคบๆนี่ละ แล่นเบียดจวดเลย สวัสดีครับมาพ้อกันตอนเช้าอีกแล้วครับ กะสิพามายามหนูเนาะครับเนาะว่า เป็นจังไดเมื่อคืนกะ มายามสองเที่ยวครับ <laughs> พลาด <laughs> โอ้มันบ่เข้าบ่วงครับพี่น้อง <laughs> เลยต้องมายามยามเช้าเดือนแจ้งแน่ครับเมื่อคืนนี่ <laughs> หนูออกอัน แต่หัวค่ำอยู่แต่ว่าก็บ่ติดครับ ก็มายามรอบเดึกอีกรอบสองก็ มันคือติดยากเนาะ ก็เลยก็ รอยามมื้อเช้าครับมายาม บ่วงแรกแหกหมานพี่น้อง ขาดอีกแล้วครับ โอ้ย ขาดครับขาด เรียบร้อยครับ ขาดอีกแล้ว ห้อยเพิ่นครับปุ่นนะ ห้อยเพิ่นขูดเพิ่น ตะกุยตะกายนะครับพี่ ฟังพี่คือกัน กัด มุนเบิดพี่แล้วพี่ โอ้ยเรียบร้อยครับ หนูใหญ่ครับตัวนี้หลุดไปแล้ว เรียบร้อยครับ เพิ่นย่านแล้วล่ะครับ เพิ่นเคล็ดแล้วนะว่าซื้อหนูเคล็ดล่ะ นะ สู่ต่อไปครับ เรียบร้อยแล้วเมื่อคืนมาไต่บ่ติดเด้ครับ ไต่ก็ บ่ติด โอ้ลักนี่ตำครับตำ คุณอาบ่วง บ่วงเพิ่นมาทางผีเป็นแง่งเลยครับเนี่ย บ่วง ก็สิแม่นเพิ่นหลุดมาแต่ตัวหุ่นบ่จ้าครับ ขออนุญาตหางบ่วงใหม่นะครับ อ่ะหางเรียบร้อยครับ หูเพิ่นมาพอดีครับนี่ พอดีเขาบ่วง มันก็ติดดีอยู่แต่ว่าปัญหาคือใส่เบอร์หน่อยโพด อ่ะลุ้นกันต่อครับ ก็บ่ได้ว่าได้เสมอไปซุมื้อเนาะครับ หาอยู่หากินไป มานกับมานบ่มานก็ว่าบ่มานเนาะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ตำไปอีกแล้วครับนี่ ตำไปอีกแล้วครับ พูนะ ขอดเอาเนาะเนี่ยนี่ครับผม ขออนุญาตใส่แก้ไขบ่วงใหม่กันนะครับ อ้าวเรียบร้อยครับ ใส่ล่ะ เอามาจุดแคบกว่าเก่าครับมีโอกาสได้กว่าเก่าอยู่ ขาดสองบ่วงครับเจอของใหญ่เขา ลักสองลักนี่ขาดพันกอเฟื่องอุ้มลุ่มนะครับนี่ โอ้ยเสียดายครับ จังหวะ หนูตัวใหญ่ครับสองตัวนี่ ผลงานเมื่อคืนไป เดี๋ยวสิไปยามอีกจะข้าวครับข้าหมาน โอ้ยหมานครับหมานหุ่นน่ะ ตัวนี้ตัวว่าค่อยใหญ่ปานใดครับอันซุ่มนั่นขาดเบิดแล้วครับ เหลือแต่ <laughs> บ้าวหน่อยอู้ตัวนี้ก็เกือบขาดอู้กัดกกหลักแม่ อู้พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ ขาดได้ครับนี่กัดเบิดคืน โอ้ ห้อยเพิ่นกัดกกหลักแม่ครับพุ่นนะ ตัวนี้รักเพิ่นครับกัดจนขาดละพุ่นนะเขียวเขียวคมเท่าเด้ครับนี่พูนเว้ยพุ่นนะ ในหนูตัวน้อยครับมื้อนี้ ตัวใหญ่ขาดไปสองตัว มันหมานครับ ก็ถือว่า ถือว่าโอเคครับตัวนี้ โอ้มื้อนี้ก็ได้แต้มน้อยครับพี่น้อง ก็ ตัวบ่ใหญ่ ตัวน้อยๆครับ ตัวใหญ่ขาดเบิด เหลือแต่รุ่นเป็นบ่าวครับ ก็ ก็ถือว่ามีแต้มเนาะครับเนาะก็โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามเนาะครับเนาะ ก็ มื้อนี้ก็ได้หนูน้อยตัวบ่ใหญ่หรอกครับ ก็สุดท้ายนี้แซ่บนัวครัวเลาะทุ่ง นากาตูนก็ขอลาไปก่อนเนาะครับ หากินหมานก็หมานครับหาบ่หมานก็บ่ว่ากันหากินตามทงไฮ่ทงนาเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ตามธรรมชาติครับสุดท้ายก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผมบ๊ายบายครับ